อาทิตย์ที่ 3 เทศกาลมหาพรตลูกาบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 9 ในเวลานั้น คนบางคนเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าถึงเรื่องชาวกาลิลี ซึ่งถูกปิลาตสั่งประหารชีวิต ในขณะที่เขากำลังถวายเครื่องบูชา พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า ท่านคิดว่า ชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นกัน แล้วคน18คนที่ถูกอโหสิโลอัมพังทับเสียชีวิตเล่า ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นมีความผิดมากกว่าคนอื่นทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าตรัสเป็นอุปมาเรื่องนี้ว่า ชายผู้หนึ่งปลูกต้นมะเดื่อเทศต้นหนึ่งในสวนองุ่นของตน เขามามองหาผลที่ต้นนั้นแต่ไม่พบ จึงพูดแก่คนสวนว่า ดูสิ3 ปีแล้วที่ฉันมองหาผลจากมะเดื่อเทศต้นนี้ แต่ไม่พบ จงโค่นมันเสียเถิด เสียที่เปล่าๆ แต่คนสวนตอบว่า นายครับ ปล่อยมันไว้ปีนี้อีกสักปีหนึ่งเถิด ผมจะพรวนดินรอบต้นใส่ปุ๋ย ดูสิว่าปีหน้ามันจะออกผลหรือไม่ ถ้าไม่ออกผล ท่านจะโค่นทิ้งเสียก็ได้
พระเจ้า โลกบอกฉันถึงคุณค่าของความยุติธรรม เขาสอนฉันให้วางความยุติธรรมไว้บนบันไดคุณค่าชั้นสูงสุด คำบอกเล่าดูมีน้ำหนักและน่าเกรงขาม เพราะเขาตีตราประทับว่า เป็นพื้นฐานของกฎแห่งกรรม ทุกอย่างดูลงตัวเมื่อเขาได้รับสมกับการกระทำของเขา เป็นสิ่งนี้เองที่ทำให้สมการชีวิตสมดุล แต่วันนี้ฉันจำต้องฉุกคิดและทบทวนลำดับบันไดคุณค่า ชาวกาลิลีที่ถูกประหาร เขาเป็นคนบาปมากกว่าคนอื่นหรือ 18 คนที่ถูกหอสิโลอัมล้มทับ เขาทำบาปมากกว่าคนอื่นหรือ เปล่าเลย เปล่าเลย พระเจ้าทรงตรัส ณ ที่นี้ กฎแห่งกรรมไม่อาจอธิบาย พระเจ้ามิใช่ตำรวจที่ปรับโทษตามความหนักเบาของคดี พระเจ้าทรงเป็นบิดาที่ให้โอกาสและการอภัย แม้ปราศจากเครื่องหมายของการกลับใจ ทรงมิใช่พระเจ้าแห่งความยุติธรรมที่มีกฎแห่งกรรมเป็นอาวุธ แต่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักเมตตา ที่โอบกอดลูกของพระองค์ด้วยความห่วงหาอาทร ทรงมองเห็นความทุกข์ร้อนของเขา และทรงอยู่กับเขาในวันเวลาแห่งความทุกข์ร้อน